สวัสดีค่ะ มุกทัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าคลิปนี้นะคะ ยอดวิวเนี่ยทะลุไปเยอะมากถึง 600,000 ครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคอนเทนต์เรียกเสียงหัวเราะของคู่ซี้ต่างวัยอย่างคุณนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์นะคะ แล้วก็เน็ตไอดอลตัวแม่อย่างสาวลีน่าจังหรือว่าคุณแม่ลีน่าจังจังจันจานะคะ เมื่อล่าสุดเนี่ยบนช่อง TikTok ก็คือ leena.gang นะคะ ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอซึ่งถูกบันทึกไว้ในขณะที่คุณลีน่าจังเนี่ยยืนชี้หน้าด่ากราดคุณนิกกี้ณฉัตรแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่าปริปากพูดเพื่ออธิบายเหตุผลใดๆเลยนะคะ ไม่ทันได้พูดไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆค่ะ บอกว่าเนี่ยมึงมาทำไมมาทำไมดูซิว่ารอตั้งแต่1ชั่วโมงแล้วถึงถือว่าดังเป็นซูเปอร์สตาร์หรอให้มานั่งรอได้ยังไงมึงรู้ไหมว่าตูเนี่ยเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของประเทศ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมขาก็เรียกได้ว่ามีแคปชั่นด้วยนะคะ ที่แนบมากับคลิปวิดีโอนี้ก็คือบอกไว้ว่าเนี่ยก็ยังได้อธิบายเหตุผลที่คุณลีน่าจังเนี่ยทำไมถึงต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยให้กับคุณนิกกี้ณฉัตรเอาไว้ด้วยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณลีน่าจังฉะคุณนิกกี้ณฉัตรเนื่องจากว่ามาสายก็คือนัด 8 โมงแต่มา 9 โมงซึ่งไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆที่ได้มีการรับชมคลิปนะคะ เข้ามากดไลค์ให้กับความฮาแล้วก็ความเกลียนของทั้งคู่แบบถล่มทลายเท่านั้นนะคะ แต่หลายๆคนแล้วก็หลายๆคอมเมนต์ค่ะ ยังแซวหนุ่มนิกกี้ด้วยว่าเป็นไงล่ะ เจอแม่ลีน่าจังเข้าไปแล้ว เจอลีน่าจังโหมดนี้เข้าไป เล่นเอาจนงงพูดไม่ออกเลยทีเดียวนะ คุณผู้ชมคะ ไม่เชื่อลองไปชมคลิปความฮานี้พร้อมๆกันค่ะ
มึงมาทำไมมึงมาทำไมหามึงดูสิว่ากูรอมึงตั้ง1 ชั่วโมงมึงถือว่ามึงดังเป็นซุปเปอร์สตาร์เหรอให้กูมารอมึงได้ไงกูรู้ไหมว่ากูเนี่ยเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของประเทศมึงดังแล้วมึงลืมตัว
เนี่ยค่ะ อย่างที่เราได้เห็นกันเลยนะคะ สั้นๆนิดเดียวแต่เรียกได้ว่าดุเดือดจริงๆค่ะ แม่เนี่ยใส่แบบปุ๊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 บคุณนิกกี้เนี่ยถึงกับเหวอถึงกับงงไปเลยนะคะแม่ขาเรียกได้ว่าเบาได้เบานะคะแม่คุณนิกกี้เนี่ยเขากลัวจนพูดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม